อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับเวลานี้ที่เราได้พร้อมใจกันที่จะมาร่วมสามัคคีธรรม และฟังคำป่าวประกาศของพระผู้เป็นเจ้า และฟังพระคัมภีร์ที่เราจะ อ่าน กันในวันต่อวันในเวลาเช้าทุกวันร่วมกันอธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ขอพระพรจากพระองค์ ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ขอให้ทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปต่อพระองค์ที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว พระองค์เจ้าข้าลูก ทุกคนขอคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกและทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปที่ได้ทำต่อพระองค์และผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว ลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ขอให้พวกเราทุกคนมาฟังในพระคัมภีร์เยเรมีย์บทที่ 31 ข้อ 3 พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลตรัส ว่าเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงนำเจ้ามาด้วยใจรักมั่นคง อิสยาห์บทที่ 61 ข้อ 10 ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์จะทรงสวมผ้าแห่งความรอด ให้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะแบบปุโรหิต และเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวด้วยเพชรพลอย 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 9 แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติ บริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ อาเมน ให้เรามาฟังในคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ การ รับการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้า ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะกล่าวถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะข้าพเจ้าได้กระทำให้พระเจ้า ขออภัยนะคะ พระเจ้าได้กระทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุด เป็นที่อยู่ของข้าพเจ้า ไม่มีการร้ายใดๆ จะตกมาบนข้าพเจ้า ไม่มีภัยมาใกล้เต็นท์ หรือที่พักของข้าพเจ้า เพราะพระองค์จะทรงรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องข้าพเจ้า ให้ระแวดระวังข้าพเจ้าในทางทั้งปวงของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ ทรงเป็นหอคอยที่มั่นคงต่อต้านศัตรู ข้าพระองค์ปรารถนาจะอาศัยอยู่ในพระพาของพระองค์เป็นนิจ ขอลี้ภัยอยู่ได้ใต้ร่มปีกของพระองค์ ข้าพเจ้าเงยหน้าดูเนินเขาทั้งหลาย ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพิทักษ์รักษาข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของข้าพเจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พวกเราทุกคนได้อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ที่อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ทำให้ข้าพเจ้าทุกคนมีที่ลี้ภัย และหลบซ่อน จากมารซาตานผีร้าย โดย พระองค์ที่จะทรงปกป้อง และอยู่ในป้อมปราการของพระองค์ พระองค์ทรงเมตตาที่จะประทานความสุขให้กับพวกเราทุกคนปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคน ลูกทุกคน ไว้วางใจในพระองค์ และ พระองค์ได้ทรงเมตตาให้ลูกทุกคน อยู่อย่างมีความสุขเป็นพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของลูกทุกคน พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้ภัยพิบัติได้มาใกล้กายก้ำกายพวกลูกทุกคน พระองค์ทรงรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องลูกๆทุกคนที่พระองค์จะทรงให้ทูตสวรรค์นั้นปกป้องคุ้มครองพวกลูกทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของลูกทุกคน เป็นหอคอยที่คอยต่อต้านศัตรูที่มันจะเข้ามาทำลายพวกเราทุกคน ลูกทุกคนเงยหน้า ดูเนินเขา ความรักความช่วยเหลือมาจากไหน มาจากพระองค์ผู้ทรงคอยดูแลและช่วยเหลือพวกลูกทุกคน ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกปกป้องคุ้มครองรักษาลูกทุกคนเป็น พระองค์เป็นพระเจ้าทรงพิทักษ์รักษาลูกทุกคน ลูกทุกคนที่จะอยู่ในร่มเงาของพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พระองค์ยอมทนทุกอย่าง พระโลหิตของพระองค์ ได้หลั่งไหล พระองค์ทนทุกข์อับอาย จนในที่สุดพระองค์ต้องตาย ก็เพื่อล้างบาปของลูกทุกคน ที่กางเขน ที่กางเขน ลูกแลเห็นความสว่าง และความหนักใจอันยิ่งใหญ่ได้หลุดหาย เพราะลูกดูกางเขน จึงแลเห็นความกระจ่าง เดี๋ยวนี้ลูกทุกคนจึงมีความสุขสบาย พระเยซูถูกตรึงที่ไม้กางเขน รับบาปรับเวรแทนลูกทั้งหลาย พระองค์สำแดงความรักเมตตา ความรักใดไม่เปรียบปาน พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิด ตัวลูกทุกคนเป็นหนี้พระคริสต์ ลูกทุกคนขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูก ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูก ยกโทษความผิดบาปต่างๆที่ลูกได้ทำบาปต่อพระองค์ พระองค์เจ้าข้า พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาล นะ ลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบและทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ พระองค์ทรงมีจิตใจเมตตาต่อลูกทุกคนเลี้ยงดูลูกทุกคนให้มีความสุขตลอดมา ลูกทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ แล้วแต่พระองค์จะทรงนำ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับลูกทุกคน ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ